สวัสดีครับ ผมวุฒิจากเศรษฐีไม่มีนายนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเมืองทองจังหวัดอุดรธานีนะครับ มีทุเรียนมาลงด้วยแหละ ผมนึกว่าจะไม่มีทุเรียนแล้ว ร้านโชคทิพย์รัตน์นะ มีทุเรียนมาลง น่าจะเป็นของเหนือนะเนี่ย ดูจากทรงหนามแล้ว น่าจะใช่แหละ ก็เอาได้อยู่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่ถือว่าแพงครับ กำลังลงของเลย เดี๋ยวไปดูกันหน่อย คนโคตรเยอะ เราน่าจะไม่ได้หรอกครับ คนเยอะมาก ถือว่าใช้ได้นะ ดูจากเปลือกแล้ว ก็เคาะเอาเสียงหลวมๆเอา ผมขอบอกก่อนนะ ถ้าใครจะขายทุเรียนช่วงนี้ก็ต้องระวังตัวด้วยครับ เพราะหลวมเอาดีที่สุดนะ สุกท้ายรถได้ยิ่งดีครับ หาตัวที่มันคั่วแบบแข็งๆสดๆหน่อย ขอลองผมไปเคาะดูก่อนนะ เผื่อได้ สักร้อยโลก็ยังดีนะ เข่งเดียวก็ยังดีครับ พอได้ค่าน้ำมัน จริงๆเนี่ยผมมาแบบไม่รู้ว่าจะได้อะไรไปขายด้วย จะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูว่าหมดทุเรียนแล้วเราจะขายอะไร ตอนนี้ผมก็มึนตึบเหมือนกันนะ นู่นน่ะ เห็นไหมไกลๆนู่นมีแค่แก้วมังกร อินทผลัมก็มีนะ แล้วก็ลำไยครับ ส้มโอกำลังมา ก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาเลือกเป็นลูกใหญ่นะครับ ไม่มีใครมาเลือก ไปทางนู้นน่ะ คนเขาแย่งกันเยอะครับ มีแต่ลูกเล็ก เขาเล่นไซส์สองโลกัน ตัวเนี้ยไซส์สี่โล สี่โลห้าโลนะ ก็ผมใช้มีดมาเคาะเอาครับ ก็เป็นมีดสปอนเซอร์เราเหมือนเดิมครับ ผมเอาไปแค่สี่ลูกนะ <laughs> มีลูกที่ผมคิดว่าแก่อยู่สามลูกเนี่ยครับ สามลูกนี้ คิดว่าน่าจะได้แหละ แต่ว่าลูกเนี้ย ผมอยากจะลองดูครับ ว่ามันจะมีสีไหม ปรากฏว่าไม่มีนะ ลูกนี้ผมเจาะครับ เจาะเช็คเนื้อดู มีแต่ความมันอย่างเดียวนะ เนี่ยครับ สียังไม่มาเลย ผมก็พอแค่นี้ เอาไปทำกะทิเอา <laughs> ไปทำทุเรียนเชื่อมกินครับ ก็มันสงสัยนะ ผมก็เลยเจาะดูครับ ถ้าไม่เจาะมันก็ไม่หายสงสัย เดี๋ยวเราจะพลาดไปเอาหนามเนี้ยเยอะ ไอ้ทุเรียนอุตรดิตถ์เนี่ย หนามเขาแดงนะ มันจะหนามหลอกๆหน่อยอ่ะ คล้ายๆกับทุเรียนแก่ แต่ว่าที่จริงแล้วสียังไม่มาเลยครับ ไอ้ตัวเนี้ยผมค่อนข้างจะมั่นใจครับ เนี่ยสองลูกล่าง ลูกนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามันเบาแล้ว แล้วก็เสียงเริ่มจะหลวมแล้ว ก็เลยลองเอามาดูอีกสักลูกนึง ก็ได้ลูกที่คิดว่าน่าจะขายได้อยู่สามลูก แต่ลูกเนี้ยขายไม่ได้แน่นอน ต้องเอาไปเชื่อมครับ แล้วก็พื้นของก็ค่อนข้างน่ากลัวนะ ผมก็เลยไม่ขอเสี่ยงดีกว่า นะครับ หลายคนสงสัยว่าหมดทุเรียนเราจะขายอะไร ก็มีแค่นี้แหละ แก้วมังกรนะครับ มีส้มโอ แล้วก็มีลำไยนะ ลำไยถามราคาหน่อยไหม จักบาทแม่สาบาท ลำไยเนี่ยยี่สิบ ตัวร่วงเดี๋ยวตัวร่วงสิบสี่บาทนะ ลูกก็ไม่ได้เล็กนะครับ ลูกใหญ่ ร่วงสิบสี่บาท ตัวนี้ยี่สิบ
ก็สวยเขาขายยี่สิบสอง
อันนี้ยี่สิบบาท น่าสนใจแฮะ เราไปทำราคายี่สิบห้าก็สบายเลยครับกำไรห้าบาท ตัวนี้เป็นลำไยสดครับ ลำไยก็ขายให้หมดภายในสองวันครับถึงจะดี ไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อครับ มีลูกพลับด้วยครับ ตอนแรกผมนึกว่าดาวเรือง <laughs> ถุงละสามร้อย ไปเดี๋ยวไปดูอย่างอื่นครับ ถัดมาก็จะเป็นแก้วมังกรครับ แล้วก็ลำไย ก็สลับกันแก้วมังกรลำไยส้มโอ มีแค่นี้อย่างอื่นไม่มีแล้วครับ มีแค่นี้แหละ เนี่ยส้มโอเขาก็จะเอามาทำแบบเนี้ย ให้มันดูสวยๆครับ จะได้ขายง่าย ฝั่งนู้นก็มีแต่แก้วมังกร แล้วก็ลำไย มีอยู่แค่นี้แหละ มีทุเรียนร้านนี้กำลังลงครับ ทุเรียนร้านเจ๊แก้ม มีแกะเนื้อโชว์แล้วด้วย เท่าไหร่ครับพี่แก้ม
ไม่จ๊ะ เบอร์สวยตอนนี้ร้อยสามสิบน้องวุฒิ
เบอร์สวยร้อยสามสิบนะ
เบอร์เล็กร้อยสิบกับร้อยหนึ่ง
คัด คัดท้ายรถเลยใช่ไหมร้อยสามสิบ
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกัน อยากจะได้ท้ายรถครับร้อยสามสิบบาท เราไม่เกี่ยงนะ ราคาขอให้แก่ครับ ตอนนี้โหยเบอร์สวยหมดแล้ว เหลือแต่เบอร์เล็กครับ น่าจะไม่ได้แล้วแหละ เบอร์สวยเขาเอาไปหมดแล้ว เนี่ยครับ ก็จะเหลือพื้นแหลกๆหน่อยนะ เนี่ยครับ เราจะไม่คุ้ม อืม อันนี้ก็ทรงสวยอยู่นะ เนี่ย ถ้าใครมีฝีมือก็มาจัดได้เลยนะ เดี๋ยวผมเอาลำไยไปขายด้วยนะ ได้ทุเรียนไปไม่ถึงห้าสิบโลนะ ก็เอาลำไยไปเสริมครับ ตอนนี้ลำไยเมืองเลยนะ ลูกก็ค่อนข้าง ค่อนข้างใหญ่ เป็นพื้นใหญ่ครับ มีปนเล็กด้วย เนี่ยครับ ปนเล็กอยู่ แต่มันก็พื้นใหญ่เยอะ ราคายี่สิบสองบาท เดี๋ยวผมเอาไปลองยี่สิบโลครับ สองถุง เอาไปลองก่อน เดี๋ยวเราเอาองุ่นไข่ปลาไปเสริมครับ ตะกร้าละสามร้อยยี่สิบ น่าจะห้ากิโลนะ ห้ากิโลครับ ตกโลละเจ็ดสิบเอ็ดบาท ขายโลละร้อยก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอาไปสักห้าตะกร้าครับ ร้านอุดรศิลพงษ์นะ ร้านเดิมที่เราเคยมาเอาเงาะครับ มีอย่างอื่นด้วย แอปเปิลก็มีครับ น่าจะได้ขายของพวกนี้แหละต่อไปครับ ก็ฟูจิแปดสิบลูกหกร้อยห้าสิบนะ ลูกละแปดบาท โห แปดบาทสิบสองสตางค์ไปขายสิบบาทนี่มีขาดทุนนะเนี่ย ต้องเอาเบอร์นี้ครับเจ็ดบาท อันนี้ได้อยู่เจ็ดบาทสามสิบสตางค์ ตอนนี้ขายสิบบาทได้ ฟูจิอร่อยนะ มันจะกรอบแล้วก็หวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆครับ แล้วก็มีสาลี่ สาลี่ที่ผมเคยเอาไปขายตลาดคลองถมเนี่ยขายดีมาก ขายลูกละสิบบาท โอ้โห ตอนนี้มันเพิ่งจะออกใหม่นะ โคตรแพงเลย ลูกละสิบสองบาท ต้องเอาไปทำเป็นสี่ลูกห้าสิบนะ ตัวนี้ถึงจะพอมีกำไรหน่อย โอ้ย จะขายอะไรก็ลำบากนะเนี่ย มีแต่ของแพงๆครับ โน่นแฟนผมไปเลือกองุ่นละ เอาองุ่นไข่ปลาไปขายสักโลละร้อย ร้อยยี่สิบก็ได้นะ กำไรดีครับ ร้อยยี่สิบอ่ะ
แม่
แต่ว่าขายออกไวๆก็โลละร้อย ตอนนี้มาเอาสละร้านเสี่ยอาร์มหนามตึงนะ ได้มาสองเข่งกับอีกนิดนึง เนี่ยครับ สามสิบกิโล วิ่งมาจากจันทร์นะเนี่ย วิ่งมาจากจันทร์เพื่อเอาสละมาส่ง เนี่ยครับ มาเอาที่หน้าร้านเลยเนี่ย แผงเก็บตะวัน เอาไปลองก่อนครับน้อยๆรอบหน้าน่าจะมีออเดอร์แหละ ใครอยากได้ก็ทักไปหาเสี่ยอาร์มได้ครับ เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเฟซไว้ให้ครับ เขาตัดเองกับมือนะเนี่ย ตึงเปรี้ยวไม่หวาน <laughs> ล้อเล่น หวานเจี๊ยบเลยครับ แฟนผมบอกเพิ่งกินลำไยมาก็ยังหวานนะเขาเรียกเบอร์อะไรอ่ะ
เบอร์สวย
เบอร์สวยเหรอ
ใช่
สละเนี่ยผมดูไม่เป็นนะ บอกว่าสวยก็สวยแหละ <laughs> ถือว่าสวยแหละครับ เอาไปขายสักโลละแปดสิบนะ ถ้าเขาวิ่งเอามาขายน่าจะประมาณหกสิบ หกสิบห้านะ ถ้าใครอยากได้ก็ลองดูครับ ตอนนี้มาเปิดร้านแล้วครับ มีของอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะ เราได้ลำไยมาโลละยี่สิบสองบาท ผมจะขายสักสามห้าสามโลร้อยนะ แล้วก็องุ่นไข่ปลาผมลองชั่งแล้ว มันได้ตะกร้าละ สี่จุดสาม โลครับ ก็เฉลี่ยแล้วตกโลละเจ็ดสิบสี่บาทโดยประมาณนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสละนะ สละสุมาลี อันนี้เสี่ยอาร์มเอามาฝากได้มาแค่สามสิบโลครับ ต้นทุนจริงๆมันต้องอยู่ที่หกสิบห้าบาท เสี่ยอาร์มเขาเอาแค่ค่ามือนะ อันนี้เขาไม่ได้เอากำไรครับ เขาเอามาให้ผมลองขายดูก่อน ถ้าผมขายได้เดี๋ยวเขาจะเอามาเยอะๆครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะสละ แล้วก็ทุเรียนของเรามีสุกมาแค่สามลูกครับ เดี๋ยวไปดูทุเรียนกัน ของใหม่ที่เราไปเอามามีสุกแค่สามลูกนะ ตัวนี้เป็นของร้านเจ๊แก้มเนาะ แล้วก็จะมีอีกประมาณครึ่งเข่งอยู่ที่บ้าน ก็ได้ของมาน้อยครับ แล้วก็ตัวฝั่งนี้เป็นของชุดเก่านะ เป็นของเหลือจากร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์ เหลืออยู่สามลูกสุดท้าย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ลูกแรกกันเลยครับ ตัวนี้เป็นของชุดใหม่นะ มาดูสีเนื้อกัน กลัวอย่างเดียวครับ กลัวอมน้ำสุกแบบสุกนุ่มเลยนะ ไม่มีใครเอาด้วย ผมก็เลยได้มา <laughs> จริงๆของมันก็มีเยอะนะ แต่ว่าผมไม่มั่นใจครับ มันแหลกเกิน แบบของในตลาดคือเอาแทบไม่ได้แล้วครับ ทุเรียน ต้องใช้ฝีมือนะ โอเค อย่างที่ผมคิดไว้เลยครับ อมน้ำ เนี่ยครับ ตอนนี้เละเลย ฝั่งข้างบนยังได้อยู่นะ ข้างบนได้อยู่ ตรงตูดนะ ตรงตูดเละโอเค สีสันใช้ได้ ถือว่าเนียนเลย โอเค <laughs> ภูสุดท้าย น่าจะไม่ไหวนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ ลูกนี้ก็สีสันใช้ได้ แต่ว่าอมน้ำ ลูกนี้ก็เหลือคัดมาเหมือนกันนะ วันนี้เราได้ของเหลือคัดครับ เราไปทันท้ายรถก็จริงนะ แต่ว่าไม่ได้ไปเคาะท้ายรถ คนมันเยอะครับ ลูกนี้ได้สามภูเม็ดนะ ก็ยังถือว่าโอเคครับ มันสุกมากนะ ไม่มีใครเอาโอเค ลูกนี้เนื้อสุกกำลังกิน เนื้อยังแห้งอยู่ใช้ได้ สีสวยนะ แต่ผมบอกก่อนนะ ในตลาดมีทุกสีครับ มีตั้งแต่สีขาวจนถึงสีเหลือง ถ้าใครจะอยากจะเล่นทุเรียนก็ต้องดูแลตัวเองนะคัดดีๆครับ ผมก็อยากจะได้เยอะนะ อยากจะได้สักสามร้อยโล นี่แหละ ได้มาแค่เนี้ย ไม่ถึงห้าสิบโล น่าจะประมาณสามสิบกว่าโลครับ เอาเท่าที่ไหวครับ ไม่ต้องฝืน ซื้อของก็อย่าใจร้อนด้วยนะ ช่วงนี้ทุเรียนขาดรุ่นละ เป็นห่วงครับ ผมผ่านมาแล้ว <laughs> โอเค ลูกนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ ลูกนี้ลูกเล็กนะ สุกเหมือนกัน นี่ครับ ฟังเสียง เสียงแบบนี้คือไม่มีใครเอาแล้ว เสียงสุกมาก โอเค มาดูสีเนื้อกัน ลูกนี้หนามจีบนะ จ๊ะเอ๋ โอ้โห ใช้ได้ สีสวยเลย เนื้อแห้งโลละแปดสิบครับ สุมาลีหวานหวานครับ
หวาน
โอเคของชุดใหม่สามลูกเราแกะหมดแล้วนะ อยู่บนโต๊ะเลยนะครับ อยู่บนโต๊ะทั้งหมดเลย เนี่ยครับสามลูกหมดไปแล้ว สีเดียวกันทั้งหมด ใช้ได้อยู่ผมลืมถ่ายแล้วครับ ก็เหลือลูกสุดท้าย อันนี้เป็นทุเรียนของร้าน เจ เอ็น ทุเรียนจันทร์นะ ลูกนี้ก็ใช่ครับสีเนื้อก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะเนี่ยครับ สีเนื้อยังได้อยู่เป็นเนื้อสองบวกนะ รสชาติหวานมันเต็มครับแต่ว่าสีไม่ค่อยเข้มละตัวกำไรนะเนี่ยสามลูกสุดท้าย เหลือไว้ลูกนึงเอาไว้แกะพรุ่งนี้ครับยังแข็งอยู่ สองลูกนี้ใช้ได้ละ สีเนื้อก็เป็นเนื้อสองนะ ก็ยังถือว่าโอเคอยู่ใช้ได้อยู่ครับ ไม่มีหลุดขาวเลย เปลือกเหนียวโคตรๆ อือหือ วันนี้ไม่ได้รับมีดด้วยนะครับ เปลือกก็เลยกระเด็นไกลหน่อย <laughs> โอเค เสร็จไปแล้วครับ ลูกนี้ผมให้เป็นเนื้อสองครับ วันนี้ของหมดเกลี้ยงเลยครับ เหลือสละนิดหน่อยนะ เหลือประมาณสี่กิโลครับ เหลือไม่เยอะแล้ว ก็มีลูกค้าที่กรุงเทพสั่งไว้สองกิโล แต่ว่าผมขอยังไม่ได้ส่งนะครับ เพราะว่ามันติดวันหยุดยาว ก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้าแล้วกัน เดี๋ยวผมจะส่งให้ อยากจะบอกว่าสละหวานมากครับ ผมไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยขายสละที่หวานแบบนี้มาก่อนนะ มันจะหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดๆครับ ลูกค้าซื้อไปลูกค้าบอกอร่อยมาก ก็รอบหน้านะครับ รอบหน้าถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวมาแบ่งเอาที่อำเภอพรรณาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะเอามาเผื่อ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงไปเอาทุเรียนด้วยนะ อย่างอื่นก็หมดเกลี้ยงเลยนะ อย่างอื่นหมดแล้ว แล้วก็ผักบุ้งของพ่อก็ใกล้จะหมดแล้ว เหลือกำสุดท้ายนะครับ ผักบุ้งก็ขายดีเหมือนกันนะ ผักบุ้งปลูกเองครับ ผักบุ้งแก้ว คลิปนี้ผมก็น่าจะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เอาไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ